ค่ะ ยายแหน๋วคนสวยมาแล้วจ้า ขอจัดกล้องจักหน่อยเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายแหน๋วคนสวย กินข้าวเที่ยงเด้อค่ะเด้อ หิวแฮงเด้อค่ะ โอ้ย เบิ่งสิบอกว่ามีหยังแหน่ว่าติ นี่แน่ๆ ขอดูดน้ำจักหน่อย เอาติ่งขึ้นก่อน อันนี้ <coughs> สูงมีสองมื้อแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ อันนี้ก็คือซุปบักถั่ว บ้านยายไพเอามาให้มื้อเช้า บ่ทันได้กินเนาะ ยายแหน๋วอยากซดน้ำร้อนๆ จักหน่อย ก็เลยต้มไก่ขาหนึ่ง ซดน้ำ ต้มไก่น้ำปลาซื่อๆ ซดน้ำร้อนๆ บัดนี้เด้อ ช็อตเด็ด ตำบักถั่วค่ะ ลวกผักกาดจอง ต้มหน่อไม้ค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเหนียวค่ะ แซ่บๆ นึ่งสุกฮ้อนๆ เช้าเย็นนี้ค่ะ ข้าวเหนียวอัญชันดอกธรรมชาติ มาค่ะพี่น้อง มากินนำกัน ต้มข้าวน้อย ก้อยใจมาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ ค่ะ ฮ้อนเนาะ โอ้ย ฮ้อนอีหลีตัวละ โอ้ ตีออกมันจังเห็น โอ้ย แสบตา คันบ่ใส่แว่นก็คือแสบตา แสงมันแฮงเนาะ ตำบักถั่วปลาแดกตอนนี้พี่น้อง บางทีเพิ่นหยิบขึ้นให้เบิ่งตอนปลาแดก คักๆ โอ้ย คำเขาขาดซะเนาะ โอ้ย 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 เบิ่งแน่พุ่น น้ำเลยสด ไก่เป็นขา ข้าวมันสิกินโลด เอาน้ำตั้ง สดเนาะ เอิ้นเพิ่นแล้วเพิ่นบ่มา นี่ขอโซยก่อนมาซั่น หิวข้าว ต้มบักถั่วซุปใส่ป่นเพิ่นว่า แซ่บเลยเพิ่น ผักกาดจองลวก เอามื้อเช้านี่ก็ยาย บ่ลวก เอาต้มเปื่อยเลย ตำบักถั่วปี ใส่บักสังค่ะ แซ่บ ยุบครับใหญ่ๆ ขาดหยัง ขาดปิ้งกบปิ้งปลาเนาะ ลูกหนาก่อน งานซื้อตลาดนัด โอ้ ปลาเนาะ เราเลือดไปอาบน้ำแล้วก่อน ซุปนี่พี่สาวมาให้ก็ใส่ตู้ไว้ ใส่ช่องฟรีซ มันก็มาอุ่นกิน แซ่บคือเก่าค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ ซดน้ำร้อนๆ จักหน่อย ต้มใส่เกลือ อ่ะ ไปที่นี่ ส่งแขน <coughs> เอาไว้สีกปลาแดกก่อน ของมักทุกช็อต อันมีตำก็ต้องมีปลาแดกตอน โอ้ย ยายอ้วนมักเนาะ ว่าบ่เป็นละค่ะ ห้ามบ่ได้ละค่ะ เคยกินของเคยกิน เรื่องนัวก็ค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> แซ่บก่อน ไม้สูงเฮ็ดไว้ แซ่บแบบ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อยายไพ สมาชิกบ่มากินก่อนเพิ่น จ้องเบิ่งสมาชิกก่อน ยายอ้วนหิวแฮง ยายอ้วนขอกินก่อนเลยก็ มา มา ยายอ้วนหิวแฮง ยายอ้วนขอกินก่อนว่าจ้ะ
โอ้ย ตำหยังล่ะฮะ
อ้าว สมาชิกก็มาแล้วค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ คันว่าซั่นเอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอฟซีทั้งไกลทั้งไกล จั่งค่อยมากินกันใหม่เนาะ
อีอ้วนมาสมทบแล้ว
แซ่บ ว่าติ ยังว่าส่องแล้วส่องอีก สมาชิกบ่ทันมา ทางนั้นก็บ่ทันเห็นมา กินหลังมาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ค่ะ โอ้ย แซ่บหลายค่ะ แซ่บค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย